สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ อยู่กับผมนะครับทีออนทัวร์แล้วก็ชอบเที่ยวไม่ชอบซิ่งนะครับ ตอนนี้กำลังจะไป กางเต็นท์กันที่ ช่องเย็นนะครับผมอุทยานแห่งชาติแม่วงนะครับกำลังรอเพื่อนๆอยู่นะครับผม เนี่ยครับแอดมินออสมาแล้วครับ เรานัดกันตี 3นะครับไปมาตี 3มาเป็นตี 4ตอนนี้
ตีสี่
ตี 4:30ถามจริง
ตื่นตี 4ไม่มีใครโทรปลุกเลยโห
คุณไปไหนมาเนี่ยครับฮะ
ไปแล้ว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 
โอ้มาถึงแล้วก็ดูดิมาไปแล้วไปแล้ว โอเคครับผมเราจะเดินทางกันต่อเลยนะครับผม ครับทุกคนตอนนี้เราก็ มาถึง อินบุรีแล้ว ก็ ใกล้เข้ามาแล้วเหลืออีก200กว่าโลนะครับ จะถึง
อย่าลืมถ่ายรูปที่โมโกจูน้อยด้วย
อุทยาน ใครวะใคร
ในกลุ่มไอ้กางเต็นท์เขาบอกว่าอย่าลืมไปถ่ายรูปที่โมโกจูน้อย
อ้าวเธอลงโพสต์ไปเหรอ
ก็ถามเขาไปไงว่าช่วงเนี้ยช่องเย็นน่ะ มันยังเย็นอยู่ไหมเขาบอกเย็น
อ๋อช่องเย็นมันก็เย็นสิมันชื่อช่องเย็น
ไม่ใช่ว่ามันจะเย็นมากเย็นน้อยแค่
เออ
ครับเดี๋ยวเราพักรถกันตรงนี้สักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะ
ไหน
เดี๋ยวต้องไปหาข้าวกินก่อนเดี๋ยวไหวหิว
หา โอเคเดี๋ยวเดินทางต่อนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ อำเภอหนองกระโดนนะครับ ก็มาแวะทานข้าวกันก่อนนะครับ ก็เหลืออีกประมาณ130โลก็จะถึง ช่องเย็นนะครับผม ครับตอนนี้แอดมินกำลังทานข้าวอยู่เป็นไงบ้างครับร้าน
กะเพราหมูอร่อยนะร้านนี้แนะนำเลย
จะอยู่ตรงไหนครับร้านตรงไหนครับร้านอยู่ตรงไหน
ไม่รู้อ่ะในปั๊มปตท
มอทอไงเลยวัดอะไรนะ อยู่ตรงวัดอะไรนะเลยวัดอะไรนะ
อะไรวะในวัดหนองกระโดนมามั่ง
ของก็โดนมาหน่อยนึงนะ
ฝั่งเขาออกนะ ฝั่งไปกำแพงเพชร
กะเพราหมูนะครับอร่อยนี่แอดมินเราเบิ้ลไป2จานเลยนะครับ
อย่าเสียงดังไป น่านนะแต่มันเหนื่อยกว่าวะ
ครับตอนนี้ก็ เป็นเวลา9 โมงแล้วนะครับ หลังจากเรามานั่งตรงนี้สัก8 โมงครึ่งครึ่งชั่วโมง ก็อิ่มแล้วตอนนี้กำลัง เดินทางต่อนะครับ
เอารถไปเติมน้ำมันก่อน มันมีปั๊มไว้เหมือนเติมปั๊มสุดท้ายก่อนดีกว่าถึงไหนวะ
คน วันนี้ก็ เราไม่ได้จองไว้นะครับ เราจองผ่านแอป QQ นะครับมันไม่ใช่ ที่จองเพื่อที่จะมากางเต็นท์นะครับสรุปเราก็ไม่ได้นอนที่ช่องเย็นนะครับ เราได้นอนที่ขุนน้ำเย็นแทนนะครับ หลังจากที่เมื่อกี้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็ ขึ้นมาสถานที่กางเต็นท์ที่ขุนน้ำเย็นนะครับ ไปเราไปดูกันครับ ถึงแล้วครับผม ที่ทำการ
อันนี้คืออะไรครับ
นี่เราจะจ่ายตัง ค่าบริการ จุดกางเต็นท์นะครับ ตอนนี้เราก็จ่ายตัง ค่ากางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับเรากำลังจะขึ้นไปที่สถานที่กางเต็นท์นะครับผม โอเคครับผม ไป ถึงแล้วนะครับขุนน้ำเย็น มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่กางเต็นท์กันครับ พื้นที่ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะ ครับตอนนี้ก็มาถึงที่กางเต็นท์เรียบร้อยนะครับผม ขุนน้ำเย็นนะครับผมอุทยานแห่งชาติแม่วงตอนนี้ก็กำลังทำกับข้าวอยู่ครับ
ป่าขึ้นบนนะ ช่องเย็น
นี่ครับ
ป่าขึ้นมาถ่ายรูปด้วยนะ
นี่สถานที่กางเต็นท์ ของเราคืนนี้นะครับ เผอิญข้างล่างก็ แดดร้อนนะครับ เอาแบบง่ายๆเรียบง่าย ครับผม
ช่องเย็นเต็มตั้งแต่7 โมงอะ
ช่องเย็นนะครับมันเต็มก็ เราก็มากางกันที่ขุนน้ำเย็นนะครับ สถานที่ กางเต็นท์ก็ประมาณนี้ครับ ห้องน้ำอยู่ทางด้านนู้นนะครับ ครับมาวันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับเนี่ย
นี่เลยที่แน่ๆ
โอ้มีน้ำสีมากินด้วยนะครับวันนี้
อันนี้ก่อนเลย
อ๋อออเดิร์ฟนะครับ
จบด้วยพูดได้จบด้วยน้ำสีน้ำอะไรพูดได้จบ
ไส้กรอก อ๋อที่บ้านผมเรียกน้ำสีแล้วแฟนต้าอะไรประมาณนี้ครับ <laughs> นี่ครับน้ำสีน้ำสี
คือน้ำอัดลมนะ
ใช่ใช่
น้ำอัดลม
ก็
อย่างนี้มันเป็นอย่างอื่น
หุงข้าวทำกับข้าว
เจ้าหน้าที่นั่งอยู่นี่น้ำสีไป
สีก็บอกพี่เขาถ่ายคลิปสีบอกมีน้ำสีไปด้วย นี่
ยังไงครับ
เราน้ำสีเราคือน้ำอัดลมนะครับไม่ใช่น้ำสียังว่านะเจ้าหน้าที่นั่งอยู่นะ
เป็นไงครับ
ถึงเจ้าหน้าที่ไม่อยู่แล้วก็เอาน้ำสีมากินจริง
อากาศที่นี่เป็นไงบ้างครับ
ก็
แอดมิน
อากาศดีอะอากาศดีมากเลย
เจอคุณยังครับ
เฮ้ยเจอคุณแล้ว
เจอแล้วใช่ไหมครับ
แล้วก็เราแก้ทำนี้ด้วยพี่
เจ้าที่ก็นั่งอยู่เจ้าที่ก็นั่ง
อย่างเจ้าหน้าที่ อากาศก็อย่างเงี้ย ดูเอาแค่นี้ ไม่มีอะไรมากอยากรู้มาเอง
ต้องมาสัมภาษณ์พี่ กาบินเราไปไหนบุตรวะ
นี่ครับ
เฮ้ยช่องเย็นเขาบอกอากาศเย็นทั้งปีนะ
วิว
ผมก็
ก็
ครับ
จะประมาณนี้
แค่นี้คิดหาย
ครับผมเดี๋ยวก็ ขออนุญาตช่วยเพื่อนๆทำกับข้าวกันนะครับแล้วเดี๋ยว พบกัน
มาได้ตั้งนานแล้วน่ะ
ทานข้าวกันครับทุกคน นี้เราก็ ทำข้าวเสร็จแล้ว นี้ก็มีสองอย่างครับ นี่ก็คือต้มยำไก่ใบมะขามนะครับ ก็ไส้กรอกทอดนะครับผม สองเมนูง่ายๆก่อนนะครับ
เดี๋ยวจะปิ้งย่าง
แล้วก็ รอบเย็นก็จะมี ปิ้งย่างนะครับผม แล้วก็เตรียมเตาไว้ครับ ที่นี่ไม่ให้อนุญาตให้นักท่องเที่ยวก่อไฟ
บนพื้น
บนพื้นครับ
แต่ก็ยังมีพวกแอบนะ มันสมควรทำ
โอเคครับเดี๋ยว ตอนเย็นเราจะพาขึ้นไป ชม พระอาทิตย์ตกด้านบนช่องเย็นนะครับ ไปครับผม
กางเต็นท์ที่ขุนน้ำเย็น
ครับ
ตัวคุ้นเยอะ
ครับ
เรามี น้ำมันไผ่ 100%
ช่วยได้
ช่วยไม่ได้ คุณกัดแล้วถึงทา
อันนี้ก็
ต้องทาก่อนนะไม่ใช่ทาที่หลัง อันนี้โดนกัดแล้วถึงได้ทา
ตัวแล้วเป็นยังไงไหนดูดิ
เจ็บ
เจ็บเหรอ
เจ็บ
ที่นี่ครับ ขึ้นชื่อนะครับ
อากาศเย็นนะแต่คุณ
เรื่องคุณนะครับ เจ้าหน้าที่บอกว่ากลางวันจะมีคุณกลางคืนจะมีตัวลิ้นนะครับ
เตรียมอุปกรณ์มาบรรยากาศมันน่านอน อากาศเย็นทั้งวัน
นี่เราก็จะพาเดินชมสถานที่กางเต็นท์ของเราครับ
นี่ถามป่านี่ทางขึ้นยากไหมไม่ยากนะ
ไม่ยาก
ไงครับทางขึ้นมาเป็นไงบ้างครับ
โอ้สุดยอดเลย
สบายสบาย
สบายสบาย
โค้งเยอะ
โค้งเยอะอย่าหลุดโค้งแล้วกัน
<laughs>
คนไม่กินได้เก็บไปทิ้งได้นะครับนี่
ครับ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงครับ
บ่ายสาม
ประมาณ บ่ายสองบ่ายสาม
กินกาแฟไม่ไหวหนาว
ครับ
เนี่ย
ดูครับ
กินเสร็จเก็บทิ้ง
กินกาแฟนะครับกำลังชงกาแฟนะครับ นั่งกินแล้วก็ รับชม บรรยากาศวิวนะครับผม
เรากางเต็นท์เสร็จแล้วเราก็มาดูของกลาง
แปลครับแปลครับ
ใช่ครับ
ดูไปเป็นผม
มันขึ้นไปข้างบนเยอะอะป๋าเดี๋ยวก็ต้องลงมาข้างบน
เนี่ยอันนี้กางง่ายมาก ยกขึ้นมาก็
อันนี้แบบป๋าเลย
กางได้เลย
อืม คล้ายๆกัน
เฮ้ยอันนี้มันตัว
สวัสดีครับทุกๆคน ตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงแล้วป๋า
อืมเดี๋ยวแป๊บนึง
3:30 4 โมง
4:35
4:35นะครับผม ก็ขับรถขึ้นมาชม ข้างบนช่องเย็นนะครับผม นี่ครับ ลานกางเต็นท์ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ ข้างบนช่องเย็นกับขุนน้ำเย็น ขุนน้ำเย็นอยู่ด้านล่างลานกลางเต็นท์จะมีพื้นที่มากกว่านะครับ มันร้อนๆใช่ไหม
แต่อุณหภูมิมันขึ้น19
นี่นะครับตอนนี้อุณหภูมิ
หน้ารถมันขึ้น21
อยู่ ด้านบนนี้คือ19นะครับนี่อาจจะมองไม่เห็นนะ
ขาตั้งกล้องอ่ะ
อยู่ที่รถ เดี๋ยวเดินไปเอา นี่ครับ ช่องเย็นนะครับช่องเย็น
ย้อนแสง
ย้อนแสงมืดหน่อยครับอันนี้มันจะย้อนแสงนะครับ
ไปเฉียงๆถึงจะเห็น
นี่เห็นอยู่ เป็นไงบ้างครับรู้สึกว่าข้างบนนี้เป็นไงบ้างครับ
แดดเต็มตาเลยตอนเนี้ย
ผมว่า
ช่องเย็นสมชื่อไหมครับ
เย็นเย็นไอ้แต่เย็น 20 องศา
แต่เย็นใช่ไหม
ตอนนี้จะ5 โมงแล้วล่ะ
แต่ผมว่าไอ้นั่นเนี้ยตรงนี้จะ work กว่านะไอ้ขุน
ตรงไหนครับข้างล่างคุณน้ำเย็น
คุณน้ำเย็น
น้ำเย็นนะ
คุณน้ำเย็น work กว่านะครับ
work กว่าไปตรง
ยังไงบ้าง
ใช่ใช่สุดยอดเลยครับ
ช่องเย็นมันแคบ
สุดยอดนะครับครั้งหนึ่งเราเคยได้มานะครับ
เลย ใช่แล้วเราจะมีขั้นต่อไป
<laughs>
โคตรเปรี้ยวเลยโคตรพร้อมเลย
ก็ อารมณ์ก็จะประมาณนี้นะครับก็มี ท่านร้านสวัสดิการ
เออไม่ใช่
ใช่ไหม ก็จะขึ้นมาก็จะสุดแค่นี้นะครับ สุดแค่ตรง ด้านฝั่งนู้นนะครับ โอเค โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราจะลงไป ด้านล่างไปทำกับข้าวมื้อเย็นรับประทานกันนะครับผม
วัดต้นหม่อน นี่ต้นหม่อน
ไป
จะเดินไหม
ลองดูไหนๆก็มาแล้ว
เดี๋ยวรอเอ็ม เดี๋ยวบ้านอ่างเลิงเลย
ครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป
ภูสวรรค์
ภูสวรรค์นะครับผม
แล้วก็จะกำลังจะขึ้นสวรรค์แล้ว งั้นเราต้องไปภูสวรรค์กัน
Let's go
ไปภูสวรรค์กัน
ตอนเนี้ยกูกลัวว่าเดินขึ้นไปแล้วเดินกลับมาแม่งจะมืด
เอานะเอา
เหมือนตอนที่ไป
เท่าที่เราได้เรามีนาฬิกาอยู่
มีไฟฉายอยู่
หาแต้ม
ก่อนนี่ลงนรกก่อนเลย
โอ้
ทุกคนครับ นี่คือทางขึ้น
ป๋าผมไม่ไปนะป๋า
ภูสวรรค์นะครับ นี่ครับ แล้วก็ทางก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
ทีมึงเดินไปเลยเดินไปกับป๋าเอ๊ะ
ขึ้นไปขนาดนี้นะครับ
ไป
ลองดูหน่อย
ลองดูสักครั้งหนึ่ง
ทุกคน นู่น อยู่ด้านบนนู้น
มาโอ้
ที่เราเดินขึ้นมาประมาณกี่เมตรแล้วป่ะ
มันไม่ได้
น่าจะสัก20
ประมาณนั้น
ไปกันต่อครับ
เออเออ ไม่ใช่
ตอนนี้เราขึ้นมาได้ประมาณ 10% นะครับ อ๋อประมาณนี้โอเคครับเราเห็นภาพแล้วนะครับทุกคน <laughs> ไปเรากลับกันเถอะ โอเคนะครับหลังจากเมื่อกี้เดินขึ้นไปได้ 10% ก็ไปเจอสมาชิกเพื่อนเพื่อนกลุ่มกางเต็นท์ด้วยกันก็ เดินสวนลงมาก็เลย สอบถามว่า มัน อีกไกลไหมเขาบอกว่าผมเดินขึ้นไปได้ 10% แล้วก็ภาพมันจะเป็นย้อนแสงก็เลยตัดสินใจว่า
ต้องมาตอนเช้า
ไม่มาที่ไม่ขึ้นไปดีกว่า
ต้องมาตอนเช้า
<laughs> อาศัยดูภาพจากเขาเมื่อสักครู่นี้ก็โอเค โอเคครับเดี๋ยวเราลงไปทำกับข้าวข้างล่างกัน ครับตอนนี้ก็กำลัง ย่างหมูนะครับ เป็นไงบ้างครับหมู
อร่อย อร่อยอร่อยมาก
หมูย่างหมูนะครับ บรรยากาศนะครับ ช่วงนี้ก็อีก10 นาที6 โมงนะครับ นี่นะครับฝีมือ หุงข้าวนะครับของอาจารย์ออสนะครับ อาจารย์ออสเป็นไงบ้างครับ
อาจารย์เที่ยอะไรกูไม่ใช่อาจารย์
อ๋อไม่ใช่อาจารย์เดี๋ยวคุณพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะเฮ้ยโอ้โห
โอ้ ไม่ใช่อาจารย์ครับ พูดผิดครับผมไม่ใช่อาจารย์ครับ ผมจบป.2 ผมไม่ใช่อาจารย์
ไม่เมื่อกี้คุณพูดอะไรนะออกสื่อเนี่ย
บอกว่าข้าวเนี่ยเราก็หุงด้วย หม้อสนามไม่มีหม้อสนามเราก็หุงหม้อนี้ได้นะหม้อกับข้าวเนี่ย หม้อที่ทำกับข้าวเนี่ยหุงได้เหมือนกัน
หม้อนี้พอเลย อยู่
หม้อเดียวพออยู่
นี่ครับก็เราก็เดี๋ยวจะมีเนื้อย่างนะครับหมูย่างก็
นี่เรามีทีมล้างหม้อป๋าครับ เรามีทีมล้างหม้อ
ๆโอ้ยร้อน
เอาแช่ระหว่างกันเลยป๋า
แล้วเดี๋ยวเราก็จะมี ไก่ย่างนะครับผม อันนี้ก็ทยอยทำกับข้าวนะครับ
นี่มาม่าใครอ่ะ
ว่าพี่
มีช้อนไหมนะ ช้อนของเรามีช้อนสั้นมาสองช้อนยาวมาหนึ่งฮะ
น่าจะใช่มั้ง
ครับ ห้ามดื่มสุราหรือของมึนเมานะครับ ห้ามดื่มสุราหรือของมึนเมานะครับ โทษมีทั้ง จำปรับแล้วก็แบล็คลิสต์เลยนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นแล้วเยอะเหลือเกิน ผมไม่อนุญาตให้ดื่มนะแต่ save ตัวเองกันแล้วกันเนาะ ไม่อนุญาตให้ดื่มนะครับแต่ save ตัวเองนะครับเดี๋ยวจะมีการตรวจเต็นท์นะครับมีเจ้าที่ข้างล่างขึ้นมาเนาะ เราก็ safety ตัวเองแล้วก็อยู่ในกฎระเบียบอ่ะ ก็ไม่น่าห่วงผมดูแล้วพวกเราไม่มีอะไรที่พอ
ทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา ทุ่ม 20 เรากำลังจะไปส่องสัตว์กันนะครับ รอเจ้าหน้าที่นะครับ พาไปส่องสัตว์
เขานัดเราทุ่มครึ่ง
เขานัดเราทุ่มครึ่งแต่นี่ก็ใกล้แล้วใกล้เวลาแล้ว อันนี้เราก็ ส่องสัตว์ไปก่อนนะครับหนึ่งตัว
เกียร์
ข้างในมีเม่นข้างตัวอะไร
นี่ครับ ชะมดไหนไหนพี่ไหน
ใช่ครับ ข้างในมีตัวชะมด
นั่นชะมดนั่นไง นี่นะครับชะมดชะมด
เฮ้ยน้องหันมามองด้วย ไม่ได้คิวค่ะ
สวยสวยสวยมองไม่เห็นนะ
ชะมดชะมดชะมด
ข้างในน่าจะเป็นอีหูพี่
ตา แว่นตาเธออยู่ไหนใต้เบาะ
เอา
ชะมดชะมดชะมด
ไอ้หลามเอาไฟออกไปเดี๋ยวมันตัดกับแสงไม่สวยเออ
นี่หันมามองเลย
เขากำลังกินอาหารเหรอ
ก็พวกกระดูกเราทิ้งไม่ให้มันนะครับ
อ๋อ
เขากินกระดูก
พวกใช่ครับเศษอาหารเราจะต้องเอาแยกถุงออกนะครับ อันตรายครับ
ชะมดนะครับ
น่ารักครับตัวเนี้ย
เฮ้ย เออ
ข้างหลังมีตัวนะครับอะไรไม่รู้น่ะ ไฟ
ตัวอะไร
เห็นลูกตาอยู่ข้างหลังครับ
นั่นน่ะ
ใช่ครับตาแวบๆเนี่ยที่น้องผมส่อง
นี่คือชะมดแผงหางป้องครับ
ชะมดไข่หางป้อง
ใช่ครับ
ไอ้ข้างล่างลูกมันว่ะข้างหลังอ่ะ
เออข้างล่างมีตัว
เห็นแต่เงาเงามันอะมองไม่เห็นแว่นไม่ได้มา
เห็นแล้ว
เนี่ยครับ
เห็น
เอาล่ะเราไป
VIP ครับ
โอเคครับนี่คือรถที่จะพาเราไป
ลองเช็คตัวเอง
ส่องสัตว์นะครับ
พยายามจะโดนไม้นะครับไม้
นี่ครับ
คันนี้อ่ะ
คันนี้ครับ
อันนี้ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรา
พี่ผู้หญิงนั่งหน้าก็ได้ค่ะ
ไปดูกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาถึง เต็นท์นะครับ ก็ เป็นเวลา สามทุ่มครึ่ง นะครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะเข้านอนนะครับผม เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับฝันดีครับ อรุณสวัสดิ์ครับทุกๆคน มื้อเช้านี้เราก็จะมีเมนู ไก่ทอดนะครับ ก็ มีต้มยำ ใบมะขามนะครับต้มยำซี่โครงไก่ใบมะขามเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวเช้านี้เรา รับประทานอาหารเสร็จแล้วก็ ทยอยเก็บของนะครับ กลับกรุงเทพนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัวทานข้าวก่อนครับผม
เอ้ยเป็นรูปภาพแล้วไปนี่เอาไปทำสุ่มสุ่มเอาอะ
ทุกคน ขณะนี้เป็นเวลา 8:45 นะครับ
นี่คือภูสวรรค์
ผม ได้เดินขึ้นมาบนภูสวรรค์นะครับ ตอนนี้เดินขึ้นมาได้ประมาณสัก 60% ยังเหลือข้างบนอีกเป็นทางไกลทางชันนะครับ ซึ่งผมกำลังคิดอยู่ว่าจะไปไหวไหม หรือว่าเราจะพอแค่นี้ครับ
ไปต่อไปต่อ
เป็นไงครับ วิวก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับทางนู้นนะขึ้นไปบนนู้นนะ เป็นทางหินนะครับ เป็นหินนะครับ แล้วก็จะชันสักประมาณ60เมื่อกี้น้องเขาบอกว่าตรงที่ผมอยู่จะประมาณ45ข้างบนเป็น60องศานะครับ โอเคครับ นี่เป็นทางตอนเดินลงนะครับ ช่วงนี้เป็นบันไดครับ แต่พอขึ้นไปได้ประมาณ 60% จะเป็นหินแล้วก็จะชัน60องศานะครับ ผมนี่ มือไม้สั่นขาแข้งสั่นไปหมดแล้วครับ ผมเป็นคนไม่กลัวความสูงนะครับแต่ผมไม่ชอบยืนอยู่บนที่สูงๆครับผมตอนนี้ก็เดินทาง กลับลงมาแล้วนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนวะ
ชัยนาท
ชัยนาทเนาะอีกประมาณ200โลก็จะถึง บ้านนะครับกรุงเทพมหานครก็ทริปนี้ก็สนุกมากเลย ข้างบนอากาศเย็นจริงๆช่องเย็น
ข้างล่างโคตรร้อนเลย
พอลงมาข้างล่างแล้วโอ้โหหนังคนละม้วนเลย
โคตรร้อน
โอ้โหสุดยอด โอเคครับผมเดี๋ยวยังไงขอจบทริปแต่เพียงเท่านี้ทริปต่อไปจะไปไหนเรามาติดตามชมกันนะครับบ๊ายบายครับ